俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สักครู่นะฮะจำไม่ได้ฮะ60 เท่าไหร่เอ่ย 69 แล้วนะครับ 69 แล้ว ก็วันนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ไม่ว่างครับติดธุระ ทั้งวันเลย เพิ่งจะได้กลับมาเข้ามาเล่นแต่ จริงๆผมก็ทำ quest ทำอะไรเสร็จไปตั้งแต่เช้าแล้วเหลือแต่ดูโฆษณานะฮะ ส่วนกิจกรรมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ มีอาจจะอัปเดตช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงนะฮะ สถานี supply นะครับจำกัดเวลานะฮะ ตรงช่องนี้นะฮะเราให้เราเลือกที่จักรพรรดิเด็ก UR เลยนะฮะ UR กดเลือกเข้าไปที่จักรพรรดิเด็ก UR เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผม ตั๋วมีน้อยไง ตั๋วมีอยู่20ก็กดไปเลยครับ20จริงๆแล้วมันต้องใช้ 30 ต่อวันนะอู้ ก็ ค่อนข้างที่จะดีครับ rate up ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ ของเด็กไม่ค่อยได้ <laughs> ได้แค่อันเดียวนะฮะ โอเคนี่ก็กดให้ดูแต่ก็เรายังไม่ได้ไปอัปเดต พลังเราเลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะฮะ โอเคเริ่มกันเลย พลังอยู่ที่อันดับที่45นะครับ 7,680,000 ครับ แล้วก็อันดับผ่านด่านอยู่ที่27นะครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่45นะฮะ กิลอันดับ3นะฮะก็ของค่อนข้างที่จะอัพน้อยนะฮะ วัสดุวิจัย สถานี supply ของแฟลชประกายแสงมานะฮะแฟลชยูเทิร์นน่าจะแฟลชยูเทิร์นวะแฟลช return น่าจะเข้ามาพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้หรือไม่ก็ วันที่15-16ประมาณนี้นะฮะอันนี้จากการคาดเดานะฮะซึ่ง นี่มันหาย วันนี้เป็นวันที่13ก็อีกไม่กี่วันแฟลช return นะฮะไม่ใช่ยูเทิร์นนะฮะยูเทิร์นนั้นมัน สำหรับคนขับรถนะฮะกลับรถนะฮะ ไปเรื่อย แล้วเราลืมอัปเดตตรงไหนอีกอัปเดตตรงลานประลองนะครับลานประลองกับ real time ก็แต้มก็ไม่ได้ขยับนะฮะ แต้มขยับลงมานะครับอยู่ที่63นะครับจากคราวที่แล้วที่เราตีลงมานะฮะ ท้าสู้นี่ฮะตรงนี้ ซาวูฟนะฮะชนะซาวูฟมาแต่ก็ไปแพ้เคเชฟนะครับเพราะว่า ตีเขาไม่ตายครับ damage ไม่ถึงฮะ ส่วนเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับก็ยัง ป้องกันได้ก็ได้แต้มมานะฮะส่วนมาดูรางวัลตรงนี้ว่าเรายังไม่ได้ลงเลยนะฮะจะหมดเวลาหรือยัง ยังไม่หมดเวลานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลงกันนะครับตอนที่จบคลิปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลง ถ้วยรางวัลของฉันอันดับแต้มอยู่ที่ 1,537 ครับวันนี้ก็ดูน้อยๆเหนื่อยๆนะฮะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้ พอดีว่ารถมันเสียต้องไป ยกรถขึ้นรถนะฮะยกรถขึ้นรถ พูดอะไรให้มันงงๆวะเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะฮะก็มี สงครามล่าสมบัติก็ ยังไม่ได้ทำอะไรก็แต้มก็อยู่ประมาณ150ครับนะความคืบหน้า เดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนิดนึงเล่นสัก3ครั้ง ยิงต่อเนื่องนะครับเข้าที่ยิงต่อเนื่องนะฮะผมก็ยิงก็เล็งไปที่หัวเข้าที่หัวไหมเข้าที่หัวครับแล้วก็ตรงนี้เด้งไปเด้งไปเด้งให้มันเต็มหลอดนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ให้มันเต็มสีทองแล้วก็ค่อยกดโอ้โหกดไม่ตรงนะฮะอันนี้คือกดไม่ตรงนะฮะถ้ากดธงกดธงอะไรเรากดตรงนะฮะ แต้มมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับจนถึง400กว่านะครับมันก็จะหล่นมาเองเราก็ไม่ต้องไปกดอะไรเลย ปล่อยมันวิ่งไปอย่างนี้เลยเรื่อยๆ เนี่ยเราน่าจะได้ละ เนี่ยมันก็จะมาลงหัวต่อ เนี่ยผมคิดว่าเราก็ไม่ต้องกดอะไรเลยฮะง่ายๆ กิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะง่ายครับเนี่ยเด้งไปอีก นี่ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่เริ่มเนี่ย เด้งยาวเลยสบายครับ กิจกรรมนี้ก็ได้ละสีทอง ก็เล่นให้ได้วันละ3ครั้งนะครับ <coughs> จบแล้ว นี่คือไม่ได้กดอะไรเลย <laughs> ได้ การ์ดตามล่าระดับ S มานะฮะก็นี่ก็เล่นเหมือนเดิมครับเล็งเข้าที่หัวเข้าที่หน้าป้าบ ปึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะได้อย่างนี้เป็นแต้มเต็มครับมันจะเป็นออกสีรุ้งๆหน่อยแต่ประเด็นคือมันไม่ลงหัวต่อนะครับเมื่อกี้นี้ ผมก็ปล่อยยาวๆไป นี่ฮะมันก็จะไหลของมันเองนะฮะ ถ้าแต้มมันเต็มมันจะไหลได้ประมาณ 400-500 เลยนะฮะ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ถ้าดวงดีหน่อยนะถ้ามันวิ่งลงหัวแบบไอตัวพวกกีกี้พวกนี้นะฮะ ไหนแค่นี้ก็ได้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้ว300กว่าก็ได้แล้วฮะแต้มทองไอตั๋วทอง เนี่ย ปั๊บนี่ ง่ายๆ นี่ ยาวไป ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่วันนี้มาลงคลิปค่อนข้างที่จะช้านะฮะ อ้าวร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ โอเคก็ครบแล้วนะฮะ3ครั้งครับต่อวันก็เล่นมาประมาณนี้ ส่วนเพชรนี่ไม่รู้จะหาทันหรือเปล่านะฮะว่า ใจอ่ะได้อยากได้ตัว damage แล้วอ่ะแต่เราต้องรอถึง ทะเล ราชาทะเลนะครับ ไม่งั้น เราจะเสียอะไรไปอีกเยอะเลยเราจะสู้ใครเขาไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าขาดทะเลไปจะขาดใจเลยนะฮะ สู้ใครเขาไม่ได้เลย เหลือตรงไหนอีกที่เรายังไม่ได้ทำนะฮะวันนี้ก็ ทำ quest เสร็จแค่ช่วงเช้าก็ทำ quest ประจำวันแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ก็น่าจะทำหมดแล้วนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาลงตรงนี้ ผมได้เศษของแดงมาแล้วนะ เนี่ย เข้าที่ตีบวกนะฮะแล้วก็เข้าที่ตีบวกตรงนี้ผมได้มาแล้ว ของแบบล่างเซตไซบอกนะครับ จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีและค่า HP นะครับของตนเอง 12% นะฮะส่วนหลังพัฒนาจะมีโอกาสได้รับเอฟเฟกต์เสริมนะฮะก็ตัวนี้ก็ไปสุ่มกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่เวลาตีบวกของมันเองนะฮะ ตีบวกตรงไหนวะ สักครู่นะฮะ เวลากดที่ตีบวกนะฮะ และหลอมอะเราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ HP นะฮะ หลอมครั้งแรกนะฮะครั้งแรกก็จะได้เป็นพลังโจมตี 2,500 นะครับแล้วก็ HP 15,000 นะครับในการหลอมจะเป็นการหลอมดาวเป็นสีม่วงนะฮะ ซึ่งผมได้ลองทำมาแล้วนะฮะ ลองทำมาแล้วแต่มันจะไม่ได้ออฟตัวมันไม่ได้ออฟเสริมนะครับก็เลย ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าออฟเสริมนั้นมันมีอะไรแบบไหนบ้างนะฮะเพื่อนๆ แต่ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะยังไงเซตแดงก็ต้องมาแล้วแหละ โอเค วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวยังไงมีเงินอยู่ เท่าไหร่นะ หมื่น 1,000 2 ล้านนะฮะ เดี๋ยวยังไงมีเงิน2 ล้านเดี๋ยวผมจะมาอัพเป็นของสีแดงให้ดูนะฮะ ซึ่งเซตสีแดงที่ผมมีอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ดีมากนะฮะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีฮะ <laughs> จะบอกว่าก็ไม่ได้แย่แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมนะ เพราะว่าผมไม่มีเงินเติมแล้วแหละ <laughs> โอเค ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดนู่นกดนี่กดนั่นให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย